ความสุขมันอยู่กับเราทุกขณะ ถ้าหากว่าเราวางใจเป็น วิธีการปฏิบัติธรรมกรรมฐานแบบง่ายๆ จากปลงไม่เป็นเย็นไม่ได้ โดยหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ทำสมาธิเพื่อให้จิตสงบ มีพลัง มีประโยชน์ ในปัจจุบันคือทำให้ใจสบาย คลายทุกข์ หนักแน่นมั่นคง อารมณ์แจ่มใส ความจำทำงานมีประสิทธิภาพ สุขภาพดี นอนหลับสบาย เรียนหนังสือเก่ง ที่สำคัญคือได้บุญ วิธีนั่ง ให้นั่งขัดสมาธิ คือขาขวาทับขาซ้าย นั่งตัวตรง หลับตา เอาสติมาจับอยู่ที่สะดือ ที่ท้องพองยุบ เวลาหายใจเข้า ท้องพอง กำหนดว่า พองหนอ ใจนึกกับท้องที่พอง ต้องให้ทันกัน อย่าให้ก่อนหรือหลัง หายใจออก ท้องยุบ กำหนดว่า ยุบหนอ ใจนึกกับท้องว่ายุบ ต้องทันกัน อย่าให้ก่อนหรือหลังกัน ข้อสำคัญให้สติจับอยู่ที่พอง ยุบ เท่านั้น อย่าดูลมที่จมูก อย่าตะเบงท้อง ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่า ท้องพองไปข้างหน้า ท้องยุบมาข้างหลัง อย่าให้เห็นเป็นไปว่า ท้องพองขึ้นข้างบน ท้องยุบลงล่าง ให้กำหนดเช่นนี้ตลอดไป จนกว่าจะถึงเวลาที่กำหนด เมื่อมีเวทนา เวทนาเรื่องสำคัญที่สุด จะต้องบังเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติแน่นอน จะต้องมีความอดทน เพื่อเป็นการสร้างขันติบารมีด้วย ถ้าผู้ปฏิบัติขาดความอดทนเสียแล้ว การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้นก็ล้มเหลว ในขณะที่นั่งหรือเดินจงกรมอยู่นั้น ถ้ามีเวทนา ความเจ็บ ปวด เมื่อย คัน เกิดขึ้น ให้หยุดเดิน หรือกำหนดพองยุบ ให้เอาสติไปตั้งไว้ที่เวทนาเกิด และกำหนดไปตามความเป็นจริงว่า ปวดหนอ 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 เจ็บหนอ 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 เมื่อยหนอ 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 คันหนอ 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 เป็นต้น ให้กำหนดไปเรื่อยๆ จนกว่าเวทนาจะหายไป เมื่อเวทนาหายไปแล้ว ก็ให้กำหนดนั่งหรือเดินต่อไป จิตเวลานั่งหรือเดินอยู่ ถ้าจิตคิดถึงบ้าน คิดถึงทรัพย์สิน หรือคิดฟุ้งซ่านต่างๆ นานา ก็ให้เอาสติปักลงที่ลิ้นปี่ พร้อมกับกำหนดว่า คิดหนอ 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 ไปเรื่อยๆ จนกว่าจิตจะหยุดคิด แม้ดีใจ เสียใจ หรือโกรธ ก็กำหนดเช่นเดียวกันนี้ว่า ดีใจหนอ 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 เสียใจหนอ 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 โกรธหนอ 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 เป็นต้น เวลานอน เวลานอนค่อยๆ เอนตัวนอน พร้อมกับกำหนดตามไปว่า นอนหนอ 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 จนกว่าจะนอนเรียบร้อย ขณะนั้นให้เอาสติมาจับอยู่กับอาการเคลื่อนไหวของร่างกาย เมื่อนอนเรียบร้อยแล้ว ให้เอาสติมาจับที่ท้อง แล้วกำหนดว่า พองหนอ ยุบหนอ ต่อไปเรื่อยๆ ให้คอยสังเกตให้ดีว่า กลับไปตอนพองหรือตอนยุบ อิริยาบถต่างๆ การเดินไปในที่ต่างๆ การเข้าห้องน้ำ การเข้าห้องส้วม การรับประทานอาหาร และการทำภารกิจการงานทั้งปวง ผู้ปฏิบัติต้องมีสติกำหนดอยู่ทุกขณะในอาการเหล่านี้ตามความเป็นจริง คือมีสติสัมปชัญญะเป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลา วิธีการปฏิบัติธรรมกรรมฐานแบบง่ายๆ ของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี มีให้ผู้ใฝ่ธรรมได้นำไปปฏิบัติกรรมฐานแบบง่ายๆ ขออนุโมทนากับผู้ใฝ่ธรรม ที่ได้นำวิธีการปฏิบัติกรรมฐานแบบง่ายๆ ของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้ไปปฏิบัติตามสมควร อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันธรรมะ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ใฝ่ธรรมท่านอื่นต่อไป อโรคยา สุขกายใจเบา ขอบคุณและสวัสดีครับ